สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม พระธรรม สดุดีบทที่ สิบหก สิบเจ็ด พระเจ้าเป็นทุกสิ่งของเรา พระองค์เป็นพระเจ้าของข้าพระองค์นอกจากพระองค์แล้วข้าพระองค์ไม่มีอะไรดีเลย พระเจ้าเป็นทุกสิ่งของเรา พระองค์เป็นความรอด พระองค์เป็นพระพร พระองค์เป็นความมั่นคง เป็นความชื่นชมยินดี เป็นหนทางแห่งชีวิต เพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นของพระเจ้า ขอให้เราดำเนินชีวิต ดังที่ผู้ประพันธ์ในบทที่ สิบเจ็ด บอกว่าเขาดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้า เขามั่นใจในความบริสุทธิ์ขอพระองค์สำรวจ พิสูจน์จิตใจของเขา เขามั่นใจว่าเขาดี เขาวางใจในพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เราฝากชีวิตและแผนงานทั้งหมดไว้ที่พระเจ้า พระเจ้าจะรักษา ขอพระเจ้าทรงปกป้องข้าพระองค์ ดังแก้วตาดวงใจของพระองค์ ขอทรงซ่อนข้าพระองค์ไว้ใต้ ปีกของพระองค์ นั่นคือ หนึ่งนาที สวัสดีครับ